สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะ บทที่ 3 บทสรุปของแต่ละเรื่อง ไม่นานหลังจากซูซูกับเอริย้ายสนามรบ ชิซูคุและเรียวทาโร่ก็ต่อสู้อย่างดุเดือด จากสาวกศพขี้เถ้าประมาณ 70 ตน ที่เหลืออยู่ในสมรภูมินี้ พวกเขาถล่มเอาชนะไปได้เพียงไม่กี่สิบตน แม้ซูซูจะทิ้งสัตว์อสูรลูกน้องไว้ให้ แต่สถานการณ์ต่อสู้ก็ยังถูกกดดันเล็กน้อย เห็นต้นเหตุชัดเจน นั่นคือพลังลมหายใจของมังกรแสงที่เปลี่ยนภูมิศาสตร์ของสนามรบได้ในการโจมตีทีเดียว และการโจมตีอันฉับไวที่ไม่เหมาะสมกับร่างกายใหญ่ยักษ์ของมัน พายุพลังลมหายใจจากมังกรแสงเล็ก 50 ตัว ซึ่งสาดเทลงมาอยู่ตลอด รวมถึงโคคิที่ใช้เทพฤทธิ์บวกผันเปลี่ยนได้ชำนาญขึ้นอย่างรวดเร็ว เทพฤทธิ์บวกอภิมหาปืนใหญ่ร่ายเวทมนต์ธาตุลมที่ความจริงจะยิงกระสุนทอร์นาโดออกมาเป็นแนวนอนด้วยเทพฤทธิ์ไม่ใช่เพื่อบดขยี้เป้าหมายทว่าเพื่อสร้างอุโมงค์แสงเสื่อมสลายที่ช่วยให้เดินหน้าไปได้โดยไม่ถูกขัดขวาง เขาเปลี่ยนให้ตรงนั้นเป็นพายุแรงก่อนจะพุ่งผ่านอ้อมไปข้างหลังของเรียวทาโร่ในชั่วพริบตา อภิมหาดาบแสง เขาไขว้แขนล่ำบึกบึนของโอเกอร์ทันทีพร้อมทั้งป้องกันด้วยหมัดเหล็กก่อเวทที่ถูกขยายอัตโนมัติและก่อเพชร2ชั้นแต่การฟันแสงเหนือกว่าหลังจากทัดเทียมกันพริบตาหนึ่งก่อเพชร2ชั้นก็ปีแตกจนเกิดรอยบนหมัดเหล็กก่อเวทอย่ามาดูถูกกันหน้า เขาไม่หวั่นเกรงเพราะเวทเฉพาะตัวของโอเกอร์ควบคุมแรงกระแทกจะทำให้การโจมตีสลายไปเรียวทาโร่จึงเตะไปข้างหน้าเพื่อตอบโต้ทันทีทว่าตอนนั้นโคคิกระโดดหลบไปไกล10 เมตรแล้ว เทพฤทธิ์บวกรัว10 นัด สิ่งที่ถูกยิงมาจากข้างหน้าคือดงกระสุนแสงเสื่อมสลายหมัดเด็กก่อเวทชกสุ่มเรียวทาโร่ตั้งท่าอย่างมั่นคงก่อนจะรัวหมัดออกไปเมื่อรวมพลังการสร้างหมัดขึ้นจากพละกำลังแขนของโอเกอร์และพลังเวทของก่อเหล็กหมัดสีเขียวเข้มก็ลอยกระจัดกระจายไปเหมือนแต่ละการโจมตีเป็นปืนใหญ่แสงเสื่อมสลายกับหมัดเวทปะทะกันอย่างรุนแรงอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งคู่จนเกิดเสียงดังสนั่นแสบแก้วหูพลังเสมอกันแต่โคคิมีไพ่ไม้ตายเยอะกว่าซวยแล้วเขาถูกปากของมังกรแสงที่ประชิดเข้ามาจากด้านหลังงับเข้าเต็มๆก่อเบาเสียหายจนเกิดเสียงน่ากลัวปากของมังกรที่เสกจากเทพฤทธิ์อยู่ในระดับร้ายแรงถึงตายได้เพียงแค่สัมผัสแม้จะทนได้ด้วยความอึดของโอเกอร์แต่อย่างน้อยก็ใช้กรอบเพชร2ชั้นไม่ได้อีกต่อไปดาบสี่เล่มทับ5กระแทกทลายตัวของเรียวทาโร่ถูกปล่อยออกมาหัวของมังกรแสงระเบิดไปด้วยคลื่นกระแทกหลายครั้งจากดาบพุทธมินสี่เล่มโทษทีชิซุคุขอบใจที่ช่วยนะไม่มีคำตอบกลับมาเพราะเธอไม่มีกำลังมากพอนั่นเองมองเห็นชิซุคุกระจายอยู่หลายจุดเดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่แล้วก็ไปผุบโผล่อีกที่หนึ่งเป็นหลักฐานว่าเธอเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงโดยใช้เวทมนต์ยกระดับปลดเขตต้องห้ามอย่างต่อเนื่องทว่าการที่ไม่สามารถใช้ยกระดับชั่วพริบตาที่เป็นเลิศด้านประสิทธิภาพและมีอัตราใช้พลังเวทที่ต่ำกว่าได้แสดงให้เห็นถึงความตึงมือขั้นสุดเพราะหากมัวแต่ห่วงพลังเวทก็จะเคลื่อนไหวได้ไม่ไวพอเธอกัดฟันทนรับการเผาผลาญพลังเวทจำนวนมหาศาลไปพางต่อสู้ไปพางแม้จะควบคุมดาบพุทธมินเพื่อรับมือสาวกศพขี้เถ้าอย่างสุดชีวิตแต่ก็โดนมังกรเล็กขัดขวางอยู่ตลอดจนไม่อาจปิดฉากได้ง่ายนักรู้สึกตัวอีกที ดาบพุทธมินก็เหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวแม้แต่ตอนนี้ดาบเล่มหนึ่งก็โดนมังกรเล็กงับและเจอเข้ากับแสงเสื่อมสลายการันตีความแข็งได้จึงทนได้สักพักหนึ่งแถมยังพยายามไล่ฉีกมิติเพื่อหนีด้วยถึงจะทำให้มังกรเล็กสลายไปได้หนึ่งตัวแต่ทันใดนั้นมังกรเล็กตัวอื่นก็เข้ามาโจมตีและจับเอาไว้แล้วในที่สุดก็หายไปเกือบหมดสัตว์อสูรลูกน้องก็เช่นกันพวกมันหายไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้วตั๊กแตนตำข้าวหายไปจากสนามรบแล้วแถมแมงมุมที่เคลื่อนไหวสามมิติไม่ได้เพราะตึกรอบข้างโดนมังกรแสงถล่มเกลี้ยงแล้วก็รอดชีวิตอยู่เพียงตัวเดียวยังอีกล่อชิซุคุชักจะลำบากแล้วนะเขายิ้มเจือนและคิดเช่นนั้นอยู่ในใจฟาดฟันทะยานฟ้าพร้อมรับมือการฟันโจมตีจำนวนมากจนมองผิดเห็นเป็นฝูงพระจันทร์เสี้ยวเล็กๆไม่ใช่ทักษะหรืออะไรทั้งนั้นเขาแค่ยกเศษหินขนาดราว10 ตารางเมตรแล้วขว้างออกไปนี่เป็นเทคนิคที่ทำได้เพราะอยู่ในร่างโอเกอร์เศษหินปะทะเข้ากับฟาดฟันทะยานฟ้าจังๆจนแตกกระจายไปทันทีเหมือนเข้าเครื่องตัดแต่ถ้าลดจำนวนกับอานุภาพลงได้ก็ถือว่าคุ้มก่อนจะฝืนเตะฟาดฟันทะยานฟ้าที่เหลือแล้วลุกประชิดเข้าหาโคคิแปรก่อเหล็กทะลวงเกาะเปลี่ยนรูปร่างหมัดเหล็กก่อเวทควรจะเรียกว่าเหมือนมีทวนบนหลังม้าครอบไว้ทั้งมือขวาสิ่งนั้นร้อนระอุขึ้นในพริบตาก่อนกลายเป็นดาบมือซึ่งจะละลายและเจาะทะลุเป้าหมายที่สัมผัสมองออกหมดแล้วล่ะเดียวทาโร่ความเร็วต่างกันเกินไปโคคิหลบโดยลอดผ่านด้านข้างในขณะเดียวกันก็สั่งให้มังกรแสงที่อ้อมไปอยู่ด้านซ้ายของเดียวทาโร่ปล่อยพลังลมหายใจกระสุนแสงเสื่อมสลายถูกยิงออกมาทันทีเขากำลังจะหลบแต่กลิ่นอายข้างหลังทำให้ขนลุกชูชันเขาย่อตัวแล้วมือไขว้กันอีกครั้งก่อนจะตะโกนเตือนชิซุคุหลบเร็วเข้าทันใดนั้นพลังลมหายใจก็อัดเข้าใส่เดียวทาโร่อย่างจังร่างกายสีเขียวเข้มกรีดร้องเมื่อเจอความเจ็บปวดแสนสาหัสที่ทะลุผ่านเกราะเพชรของตนเองหลังยืนยันว่ากลิ่นอายของชิซุคุหายไปจากข้างหลังแล้วเขาก็กระโจนออกไปด้านข้างกระสุนที่ผ่านเลยไปคูดพื้นดินจนปลิวกระเด็นก่อนจะพุ่งไปไกลสาวกศพขี้เถ้ากับสัตว์อสูรหนึ่งตัวผู้เคราะห์ร้ายที่อยู่ในแนวเฉียงเลยหายไปโดยไม่เหลือแม้แต่ฝุ่นโคคิแกจงใจซ้อนทับวิถียิงสินะกล้าดีนักนะเพราะเป็นเพื่อนวัยเด็กฉันเลยรู้รูปแบบการเคลื่อนไหวดีแถมชักนำการเคลื่อนไหวง่ายด้วยล่ะเฮ้อปากดีจังนะตอนนั้นเองที่จิซุคุมาปรากฏตัวอยู่ข้างเดียวทาโร่เดียวทาโร่ปลอดภัยหรือเปล่าโอเคอยู่ไม่มีปัญหาหรอกแม้จะพูดเช่นนั้นแต่มีควันขาวลอยขึ้นมาจากร่างกายของเขาแถมพอเห็นสภาพผิวหนังที่หลุดร่วงลงมาก็ไม่อาจยอมรับว่าตรงตามที่เขาพูดได้เธอจ้องมองโคคิพางสาดยารักษาขั้นสูงสุดที่หยิบออกมาจากคลังสมบัติใส่เขาแล้วตนเองก็ใช้ฟื้นฟูพลังเวทเช่นกันสำคัญกว่านั้นมาสมทบแล้วใช่ไหมใช่ดึงดูดความสนใจของโคคิได้เก่งมากเห็นได้ชัดเจนแล้วล่ะเสียงอารมณ์ดีเห่อหลุดออกมาจากปากของเรียวทาโร่ไม่เป็นไรได้เวลาโต้กลับแล้วล่ะโซซูก็คงพยายามอยู่ไม่กล้าจะบอกว่ารุมสองคนแล้วยังเอาชนะไม่ได้เลยครับหรอกนะจริงๆเลยรีบอาจจะบ้านั่นให้น่วมกันดีกว่าโคคิแสดงสีหน้าระอาเมื่อได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่หลังจากเห็นสมรภูมิและหวนนึกถึงการต่อสู้ที่ผ่านมาแล้วพวกเขาคงจะมั่นใจในชัยชนะของตนเองรอการสนทนาระหว่างทั้งคู่พอคาดหวังว่าจะพูดถึงการยอมจำนนเขาเลยส่ายหัวเมื่อเจอจิตใจเข้มแข็งที่จะดิ้นรนจนถึงที่สุดรู้สึกประหลาดใจกับทั้งสองคนมากแต่ status ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดช่างดื้อรั้นกันเหลือเกินนะฉันเป็นห่วงเอรีด้วยเดี๋ยวจะทำให้จบสักทีเขาเงื้อดาบศักดิ์สิทธิ์ขึ้นสูงมังกรแสงและทัพมังกรเล็กที่ถูกอัญเชิญมาเพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัวต่างขานรับและชาร์จพลังลมหายใจพร้อมกันสาวกศพที่เท่าถอยห่างจากอาณาเขตเวทโดยไม่สนใจพวกสัตว์อสูรลูกน้องที่ไล่กวาดตามติดมาคงตั้งใจจะกราดยิงเพื่อถล่มสนามรบแน่ๆในอีกด้านหนึ่งชิซุคุกับเดียวทาโร่นั้น จงทะยานขึ้นฟ้าปลดปล่อยเสียดฟ้าผสมและจำแลงสัตว์ปีศาจหมาป่ายักษ์ทั้งสองได้เวททดแทนขั้นสูงของปลดเขตต้องห้ามซึ่งเหมือนขีดสุดของเวทมนต์ยกระดับรวมถึงแก่นแท้ในบรรดาแก่นแท้ของเวทมนต์เปลี่ยนแปลงซึ่งจะแปลงกายโดยผสมเฉพาะข้อดีของสัตว์อสูรสองสายพันธุ์ชิซุคุแผ่พลังเวทสีฟ้าสุกใสเรียวทาโร่แปลงกายเป็นมนุษย์หมาป่าที่มีร่างกายและของโอเกอร์ยังมีไพ่ไม้ตายอีกรอบพวกเขาไม่แยแสคำพูดนั้นของโคคิรวมถึงไม่สนใจกระแสแสงประหนึ่งฝนดาวตกที่เขาปล่อยออกมาเดี๋ยวจะจัดการสาวกศพขี้เถ้าที่เกะกะก่อนเลยแล้วกันนะฝากด้วยทั้งสองคนหายวับไปพวกเขาออกห่างจากศูนย์กลางของสนามรบในชั่วพริบตาก่อนจะไล่ตามสาวกศพขี้เถ้าส่วนหนึ่งที่พยายามโจมตีเต็มพิกัดด้วยเวทสลายกับเวทเฉพาะตัวจากภายนอกเรื่องเดียวที่สาวกศพขี้เถ้าสองตนทำได้คือการหันกลับมามองผ่านทางไหล่แล้ววินาทีถัดมาหัวของทั้งสองตนก็ลอยขึ้นกลางอากาศเบาๆทัพที่1แฝงตัวทัพที่2เปิดประตูทัพที่4ดาบบุปผาพวกสัตว์อสูรลูกน้องไปกีดขวางการเคลื่อนไหวของสาวกศพพี่เท่าซะด้วยความเร็วที่ไม่ทิ้งกระทั่งภาพติดตาคำสั่งที่เปล่งออกมาจึงเหมือนดังก้องมาจากทั่วสมรภูมิเร็วชะมัดยิงยังไงก็ไม่โดนจะฟันยังไงก็กระเด็นหายไปแค่สาวกศพพี่เท่าและสัตว์อสูรลูกน้องในระหว่างนั้นทัพที่หนึ่งของดาบพุทธมินหายลงไปใต้ดินมุดลงใต้ดินเหมือนสัตว์อสูรมดก่อนจะกระโจนออกมาจากมุมบอดของสาวกศพพี่เท่าและเสียบเข้าใส่ทันใดนั้นทัพที่สองก็ตัดพาอากาศแล้วในขณะเดียวกันก็เกิดรอยร้าวบนมิติใกล้ๆสาวกศพขี้เถ้านั่นคือเกตเพียงไม่กี่วินาทีซึ่งประยุกต์มาจากฟังก์ชันฉีกมิติสามารถทำให้เป็นการฟันข้ามมิติได้โดยการเปิดซ้อนทับบนเป้าหมายแต่น่าเสียดายที่มันไม่แม่นยำพอจะเล็งได้อย่างมั่นใจทัพที่4พุ่งเข้าไปในรอยร้าวนั้นแทนจากมุมมองของสาวกศพพี่เท่าคงจะเห็นเหมือนอยู่ดีๆก็มีการฟันโจมตีข้ามมิติจู่โจมเข้ามาในขณะที่กำลังต่อสู้กับดาบพุทธมินและสัตว์อสูรลูกน้องกลับถูกฟันขาดสะบั้นไปติดๆกันโดยรับมือไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วดาบลับเพราะเป็นชิซุคุถึงสามารถฟันข้ามมิติได้ด้วยความแม่นยำระดับหนึ่งพาเดชท่าไม้ตายที่ทำได้เพราะอยู่ในสภาพปลดปล่อยเสียดฟ้าซึ่งเป็นขีดสุดของเวทมนต์ระดับสาวกศพที่เท่าถูกล้างบางไปอย่างรวดเร็วจนคิดว่าความเหนื่อยยากที่ผ่านมาคืออะไรกันเรียวทาโร่เองก็เช่นกันเขาพุ่งจู่โจมด้วยความเร็วของมนุษย์หมาป่าและบดขยี้ด้วยกำลังของโอเกอร์ทั้งสาวกศพขี้เถ้าที่พยายามจะบินเพื่อทิ้งห่างทั้งกลุ่มที่พยายามจะร่วมมือกันล้วนโดนขัดขวางการเคลื่อนไหวด้วยการต่อสู้ของพวกสัตว์อสูรลูกน้องที่เหลือเพียง10ตัวจนถูกยักษ์นักล่าเชือดทิ้งไปในชั่วพริบตาแม้จะใช้พลังที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์แต่ใช่ว่าทั้งสองคนทำได้สบายๆแย่กว่าที่จินตนาการไว้อีกสติจะหลุดแล้วใช่ว่าเวทมนต์ที่เปลี่ยนแปลงร่างตัวเองให้เป็นสัตว์อสูรจะไม่อันตรายสิ่งที่เรียวทาโร่ใช้เป็นสื่อกลางคือสัตว์อสูรระดับสูงสุดของขุมนรกอย่างราชันหมาป่าและราชันยักษ์มีเวลาให้ฝึกหัดน้อยทำให้ท่านี้ใช้เพียงสัญชาตญาณล้วนๆในการควบคุมแถมยังแปลงกายสองสายพันธุ์พร้อมกัน40วินาทีคือขีดจำกัดหากแปลงกายโดยฝืนขีดจำกัดต่อไปก็จะกลับร่างเดิมไม่ได้อีกเขาจะหลุดจากความเป็นมนุษย์และกลายเป็นสัตว์ป่าจริงๆชิซุคุก็มีเวลาจำกัดเกือบเท่ากันแม้จะไม่ทำให้ร่างกายอ่อนแอจนขยับไม่ไหวต่างกับทะลุขีดจำกัดแต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงพลังเวทเหือดแห้งได้ เร็วเข้าเร็วเข้าต้องกำจัดสาวกศพขี้เถ้าและโจมตีเฮือกสุดท้ายใส่โคคิให้ได้ก่อนพลังหมดพวกเขากัดฟันและต่อสู้อย่างสุดความสามารถพวกบ้านี่หลับหลับไปสักทีโคคิตะโกนเหมือนสติแตกตอนนี้เขาเหมือนปืนใหญ่ตาจรที่ยิงและฟันใส่ทุกทิศทางนอกจากเส้นทางจะถูกกำจัดด้วยการโจมตีสุ่มที่หนักหน่วงของมังกรแสงและทำมังกรแสงเล็กเป็นทุนเดิมอยู่แล้วยังถูกทำให้เคลื่อนไหวยากจนฆ่าล้างสาวกศพขี้เถ้าได้ช้าลงต้องทันเสียงในใจของชิซุคุกับเดียวทาโร่ซ้อนทับกันวินาทีนั้นเองฝูงผีเสื้อดำก็บินและล่องมาสู่สนามรบสาวกศพขี้เถ้าที่เหลือหยุดเคลื่อนไหวก่อนจะมองไปทางสาวกศพขี้เถ้าด้วยความสับสนอะไรน่ะเกิดอะไรขึ้นชิซุคุกับเดียวทาโร่เผยรอยยิ้มพลางชายตามองโคคิที่หวาดวิตกทุกทัพเชื่อสาวกศพขี้เถ้าที่เหลือให้เกลี้ยงพวกสัตว์อสูรลูกน้องฝากที่เหลือด้วยเหลือเวลาอีก10วินาทีชิซุคุกับเดียวทาโร่ถอยกลับแรงจนกระทืบพื้นแตกโคคิกว่าจะได้สติก็ช้าไปเสียแล้วเดียวทาโร่ปรากฏตัวขึ้นข้างตัวโคคิเร็วจนเขาไม่มีเวลาพอจะป้องกันอยู่ในระดับที่หันตัวแทบไม่ทันจนโดนการโจมตีสุดแรงอัดเข้าใส่ช่วงท้องของเขาหมัดยักษ์ของหมัดเด็กก่อเวทซึ่งมาพร้อมควบคุมแรงกระแทกและพละกำลังของโอเกอร์รวมถึงเร่งความเร็วของมนุษย์หมาป่าทั้งยังเป็นเทคนิคในระดับแก่นแท้ซึ่งมีรากฐานมาจากคาราเต้ที่เขาศึกษามาตลอดตั้งแต่เล็กหมัดตรงเกิดแรงปะทะกับเสียงดังสนั่นเลือนลั่นเหมือนอากาศระเบิดตัวโคคิงอเหมือนกุ้งแถมกากเลือดสาดกระเซ็นแม้แรงกระแทกที่เหมือนทะลุผ่านไปถึงกระหม่อมจะไม่ทำให้เขาล้มแต่เขาก็สั่นและโซซัดโซเซไงได้สติกลับมาหน่อยหรือยังฮะเพื่อนรักเรียวทาแถมให้นะคิดจะละเมอไปถึงเมื่อไหร่กันวะการโจมตีครั้งที่2คราวนี้ส้นมืออัดเข้าใส่หน้าอกของโคคิที่เคลื่อนไหวได้เชื่องช้าอากาศในปอดพุ่งออกมาทันทีแถมหัวใจก็โดนแรงอัดหนักจนเต้นผิดจังหวะโคคิปลิวกระเด็นขนานไปกับพื้นในขณะไม่อาจควบคุมการหายใจได้แถมสายตาก็มองเห็นเลือนรางต้องยืนหยัดขึ้นมาใหม่และป้องกันการไล่โจมตีต่อด้วยมังกรแสงแม้จะคิดได้ในทันใดแต่สติถูกดึงไปด้วยความอันตรายที่สัญชาตญาณฟ้องร้องเพราะปลายทางที่ตนปลิวกระเด็นไปมีนักดาบที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ตัวเขารู้จักอยู่ตรงนั้นนั่นเองพลันพรึงจนขนลุกชูชันอันตรายอย่างแน่นอนปลายทางที่เขาลอยไปในสภาพไร้การป้องกันมีชิซุคุกำลังคอยอยู่ในท่าชักดาบพลังเวทมหาศาลควบแน่นเข้าสู่ดาบสีนิลขณะอยู่ในฝักถึงขั้นเกิดเสียงเสียดสีดังออกมาจากฝักดังจะบอกว่าทนความหนาแน่นนั้นไม่ไหวพลังเวทสีฟ้าเจิดจ้าล้นทะลักออกมาจากปากฝักชิซุคุขณะที่สติเชื่องช้าลงชอบกลโคคิก็ใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ปักพื้นดินเพื่อเบรกกระทันหันขณะเรียกชื่อของชิซุคุแม้แต่ตนเองก็ไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไรเช่นกันยอมรับการโจมตีนี้ไปแต่โดยดีซะดาบสัจธรรมชิซุคุหายวับไปพร้อมกับตอนที่บริกรรมคาถาเพื่อไล่เวทเบาๆจากนั้นก็เกิดแสงวาบฟันพร้อมชักดาบเกิดเส้นตรงสวยงามขึ้นบนอากาศและทำให้ร่างของโคคิขาดเป็นสองท่อนสัมผัสดาบที่ผ่านในร่างกายทำให้กรีดร้องไม่เป็นเสียงจนโคคิคิดว่าถูกฟันแล้วอย่างแน่นอนคิดเช่นนั้นก่อนจะล้มลงไปกับพื้นแต่กลับต้องสับสนเมื่อตระหนักได้ว่าไม่เจ็บแม้จะลองเอามือข้างหนึ่งคลำร่างของตัวเองแต่ก็ไม่พบรอยถูกฟันจริงๆแถมร่างกายก็ไม่ได้แยกออกจากกันด้วยชิซุคุหรือว่าอะไรเนี่ยพลังเวทโคคิเข้าข้างตัวเองอยู่พริบตาหนึ่งว่าน่าจะคิดไปเองว่าโดนฟันชิซุคุไม่มีวันจะฟันเขาได้หรอกแต่ว่า ทันใดนั้นก็ถูกทำให้ตระหนักว่าดาบของชิซุคุฟันตัวเขาเองจริง ความผิดปกติแรกคือมังกรแสงอยู่ๆร่างใหญ่ยักษ์ที่สร้างจากแสงซึมสลายก็ไหลลงมาในแนวทะแยง จากนั้นคู่หนึ่งทัพมังกรแสงเล็กก็ไหลลงมาเช่นเดียวกัน เทพฤทธิ์บวกผันเปลี่ยนถูกฟันขาดเป็นสองส่วนและสลายหายไปทว่าสติของโคคิไม่ได้สนใจเรื่องหยุ่มหยิมแบบนั้น พลังเวทกำลังหายไป ทั้งที่ควรจะได้รับพลังเวทและขีดจำกัดจากแดนเทพ แต่มันกลับไหลออกเหมือนเทลงถังน้ำที่รั่ว กระทั่งทะลุขีดจำกัดไม่ทันใดเขาก็ถูกต้อนให้ตกอยู่ในสภาพพลังเวทเหือดแห้งจนกระทั่งสุดยอดทะลุขีดจำกัดยังถูกคายเขาพอจะประคองร่างกายไปได้ในสภาพเข่าทรุดและคลานสี่ขาชิซุคุกับเรียวทาโร่หยุดยืนในบริเวณที่ห่างออกไปเล็กน้อยย่างก้าวอย่างมั่นคงแม้ทั้งสองคนจะหายใจหอบในสภาพคายปลดปล่อยเสียดฟ้าและแปลงสัตว์ปีศาจแล้วชิซุคุทำอะไรนะโคคิเอ่ยถามด้วยเสียงสั่นเครือชิซุคุยกดาบสีนิลขึ้นเล็กน้อยก่อนจะมองลงและตอบเวทมนต์วิญญาณน่ะเป็นเวทมนต์ที่แทรกแซงพลังงานของมนุษย์ได้ดาบสีนิลใส่ความสามารถฟันสิ่งนั้นเอาไว้การปรับปรุงหลังได้เวทมนต์ยกระดับทำให้ดาบสีนิลมีความสามารถที่จะสร้างความเสียหายใส่วิญญาณได้โดยตรงมาตั้งแต่ต้นแล้วความสามารถที่พัฒนามาจากนั้นอีกคือฟังก์ชันใหม่ดาบสีนิลดาบสัจธรรมไม่ใช่เพียงวิญญาณแต่ยังสามารถฟันพลังเวทพละกำลังจิตวิญญาณเวทมนต์สนับสนุนและเวทมนต์สถานะผิดปกติได้โดยไม่ต้องรบกวนกายเนื้อเลยแม้แต่น้อยทั้งที่ตรวจสอบคาถาของการให้พลังเวทและกักขังวิญญาณที่อยู่ในตัวนายได้แน่ชัดแล้วแต่ดันเสียเวลาไปตั้งเยอะการเลือกที่ชัดเจนและแน่นอนคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เป็นท่าไม้ตายสิ่งที่จำเป็นต่อการนั้นคือเวทมนต์ระดับความยากสูงที่ไว้อ่านข้อมูลของเป้าหมายอย่างอ่านข้อมูลของเวทมนต์ระดับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญคือการแทรกแซงข้อมูลชิซุคุพยายามจะตรวจสอบให้แน่ชัดด้วยความช่วยเหลือจาก artifact มาตลอดด้วยขีดจำกัดที่ผ่านมาเธอจึงไม่สามารถใช้ทั้งฟังก์ชันที่มีระดับความยากสูงของดาบพุทธมินและดาบสัจธรรมพร้อมกันได้เลือกฟันเฉพาะที่อยากฟันได้โกงเพื่อให้ได้เป็นนักดาบชั้นเลิศน่ะนั่นมันอะไรกันน่ะโคคิตกตะลึงแม้จะฟังเรื่องราวแล้วก็ยังเข้าใจยากเป็นท่าไม้ตายที่ควรเรียกว่านักดาบชั้นเลิศจริงๆไม่สิเรียกว่าขั้นเทพด้วยซ้ำเมื่อมองตาของชิซุคุก็พอจะรู้ว่าไม่ใช่เรื่องที่ทำได้โดยใช้เพียงฟังก์ชันของ artifact ทว่าทำด้วยความตั้งใจแน่วแน่ที่จะฟันเฉพาะสิ่งที่ควรฟันโดยไม่ทำร้ายสิ่งอื่นที่สุดของความไม่ย่อท้อและจิตใจบริสุทธิ์เพื่อนวัยเด็กตรงหน้าไปถึงสภาพจิตใจนั้นได้ทั้งที่ผู้กล้าอย่างตนยังเอื้อมไปไม่ถึงระดับนั้นแม้แต่ปลายนิ้วแต่พลาดไปหน่อยนะตั้งใจจะฟันคำสาปของกักขังวิญญาณให้ขาดด้วยแต่ดันฟันพลาดยังเพ้อฝันแบบที่เข้าข้างตัวเองเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะดาบผู้ทมิฬ20 เล่มและสัตว์อสูรลูกน้องที่รอดชีวิตอยู่4ตัวเชื่อสาวกศพที่เท่าเกี้ยงแล้วตะขาบผึ้งและมด2ตัวกลับมาหาจิซุคุตั้งดาบสีนิลใหม่อีกครั้งในขณะให้พวกมันอยู่ข้างหลังโคคีนิ้วหน้าก่อนจะพูดเหมือนไม่ยอมปล่อยวางชิซุคุที่ไม่ฟันฉันเพราะยังรักฉันใช่ไหมล่ะหลักฐานคือไม่รู้สึกถึงจิตสังหารเลยโคคิไม่ต้องห่วงเดียวทาโร่ก็ไม่คิดจะฆ่าฉัน ฉันจะช่วยทั้งสองคน คำพูดของโคคิขาดห่วง เพราะท่าทางชักดาบสีนิลแล้วเงื้อของจิซุคุบ่งบอกทุกอย่าง ฟันได้แล้วหรอ ฟันแล้วล่ะ เดียวทาโร่กอดอกขมวดคิ้วอยู่ข้างๆ เขาตบบ่าของจิซุคุเบาๆ เพื่อบอกขอบคุณ จิซุคุถอนหายใจและเก็บดาบก่อนจะก้มมองโคคิ และก็ขอจบตอนที่ 198 เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ